องค์นาคราช รู้เช่น เห็นได้ชัด เป็นวิบัติ ของมนุษย์ ที่ตาม ตอน จงเก็บกด อดกลั้น อย่าสั่นคลอน ทนไปก่อน แล้วจะดี ไม่มี ภัย บัดนั้นองค์ นาคา เนรมิต อิทธิฤทธิ์ ให้ร่างเก่า นั้น เลือนหาย ต้องตามหา เนื้อคู่ มาข้างกาย บัดนี้เคลื่อนคลายปรากฏตน ดังมน ตรา
หลังจากองค์พญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ ได้ชุบชีวิตองค์หญิงแสงโสม ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์ ได้มอบร่างใหม่ให้กับนาง เพื่อออกตามหาเนื้อคู่ที่แท้จริงท่านผู้ชมครับฉากนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับตัวตึงของเรื่องสาปซ่อนรักฉากนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ กับนางสาวดำดง ใครวะหน้า น้องเต๋าโนไทยเอกราบแล้วมาเป็นดำดงว้าย โอ้โหถอดหน้าแล้ว เชิบเชิบ เฮ้ย เชื่อ
ดำดงออกแล้วพี่จ๋าเห็นหน้าฉันคงสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปพญานาคได้จับฉันชุบชีวิตจากบาดาลขึ้นมาเมืองบนมาตามหาคู่ตนขอสักคนคงมี
เชื่อ
ถ้าชายใดโดนตัวแล้วไม่คันก็แปลว่าชายคนนั้นคือคู่ฉันทันที โอ้ ละนาย
ดำดงล่อนหน่อย
โอ้โห
เฮ้ย
ว้าย
เชื่อ
เรามีชื่อว่าดำดงด้วยล่ะ ท่านพญานาคราชชุบชีวิตของดำดงให้ขึ้นมาอยู่บนเมืองมนุษย์ มาเดินที่ตลาดรวยทรัพย์โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับคณะเจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะ ให้มาเดินตลาดรวยทรัพย์แล้วก็บอกว่าจะเจอเนื้อคู่หนูถ้าเกิดว่าคนไหนโดนตัวหนูแล้วไม่คันนะแสดงว่าผู้ชายคนนั้นนะคือเนื้อคู่ของดำดงด้วยล่ะเราจะอยู่ช้าเลยไปตามหาเนื้อคู่กัน
และแล้วภารกิจ
อุตส่าห์แต่งตัวเป็นแพ้ยิ้มนะคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าหนูอยากแต่งหน้าเป็นมังกรเป็นสิงโตอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ห่วงไลฟ์สดที่สัตว์ แต่งช้าเลยนี่เลยไม่ทันเลยคนนี้ไม่ได้ปานีตกับเขาเลย
อ๋อไม่เป็นไรครับสวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะสวยขนาดไหนแต่เห็นข้างหลังคุณแล้วผมรู้สึกว่าถูกชะตาเหลือเกิน คุณครับ
ค่ะ
คุณครับ
ค่ะ
มึงจะเดินไปไหนล่ะ
ไม่ได้แต่ละคำหนูต้องมีทางไปค่ะ
คุณผู้หญิงครับ
ค่ะ
สาธุขอให้แม่งตกเวที คุณครับ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย
หนู อะ หนูอยู่ในป่านี่แหละค่ะ
อยู่ในป่า
ใช่
อยู่มานานยัง
หนูขายของอยู่ในตลาดรวยทรัพย์เนี่ยพี่
ตกลงจะอยู่ในตลาดหรือจะอยู่ในป่า
หนูมาหาของป่ามาขายในตลาดรวยทรัพย์
อ๋อแสดงว่าเป็นคนขยัน
ใช่
พี่ถูกชะตาหนูเหลือเกิน
ค่ะ
ว่างๆเดี๋ยวพี่พาไปตัดขนเกลี้ยงเกานะลูกนะ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ตัดไม่ได้เดี๋ยวไม่สบาย
อ๋อห้ามตัดผมเดี๋ยวไม่สบาย
ใช่ผีพ่อผีแม่ไม่ชอบ
ผีพ่อผีแม่ไม่ชอบอุ้ยตายแล้วเป็นลูกกำพร้าด้วย
ไม่ด้วยลูกกำพร้า
อ่ะก็เห็นว่าผีพ่อผีแม่ไม่ชอบ
พ่อแม่ของพ่อแม่อีกทีนึง
ก็คือตากับยาย
หนูรางวัลมาลูก
ปู่กับย่า
รับรางวัลก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะรู้ได้ไงว่าหนูชอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
กินไก่
ขอบคุณนะครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอให้ร่ำรวย
ขอบคุณนะคะ
ร่ำรวยร่ำเจริญค่ะ ขอให้เจริญตลาดโลกทรัพย์อะไรเนี่ย
น่าอะไรเฮ้ย
ตลาดรวยทรัพย์ค่ะ
เลยซับเลยซับเบ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ คุณผู้หญิงครับผมเนี่ยนะผมพูดตามตรงนะครับ
คุณจะมาพูดอะไรกับฉันเหรอคะ
ผมเดินกลางป่ากลางเขามา7 วัน 7 คืนแล้วแต่ผมเนี่ย ยังไม่เจออ่ะอีเวแล้วมึงมาแดกไก่อะไรตรงนี้เนี่ย มึงก็เล่นลิเกก่อนสิ
เขาให้มาแล้วต้องกินเลย
ก็รู้แล้วเขาให้มามึงจะมากินอะไรตรงนี้มึงก็ต้องทำงานก่อน
เดี๋ยวมันร้อน
เดี๋ยวมันเย็น
เขาอุตส่าห์ให้มาเย็นๆเนี่ยกินรีบกินเดี๋ยวมันร้อน
มึงไปพูดประชดแม่เขาก็เขาซื้อมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วมันนานแล้วมันอยู่ในนี่มันก็ต้องเย็นดิ
ก็บอกอ้าวก็เขาให้มาก็ถูกแล้วเพราะเขาซื้อว่าให้ตั้งแต่ตอนเย็น
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งกินเลยครับคุณ
ไม่เอากินก่อน
แล้วแต่คุณนะครับขนาดคุณกินขนาดนี้ผมเห็นข้างหลังคุณคุณยังน่ารักขนาดนี้เลยไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมีชื่อว่าอะไรครับ
น้ำ
อ๋อชื่อน้องน้ำ
กูหิวน้ำ
มึงกินไก่จะต้องเดือดร้อนอีกแม่คะมีน้ำสักขวดไหม อีนี่เขาแดกไก่ถ้าติดคอไปซะแล้ว
ไม่ต้อง
มีไหมโอ้ยนี่เจ้าภาพวางให้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ว้ายเจ้าภาพ มึงบอกให้เจ้าภาพสุดยอดมากเลย
ทำไมอ่ะ
โน่นให้ไปรำนู่น อ่ะแล้วก็นึกว่าใกล้ๆ200เจ้าภาพบอก200 เมตร
แล้วเป็นไง
โน่น ไปเกือบ200 โลนู่น
มึงไป200 โลมึงเลยยุทธยาแล้วเนี่ย
ยาวเล่นนะคะ
อันนี้น้ำคุณผู้หญิงครับ เนี่ยผมดูแลคุณอย่างดีนะ ค่อยๆกินนะครับ แต่มันจะสำลักได้ อิ่มยังครับจะได้ทำงานต่อครับคุณผู้หญิง
อิ่มแล้ว
ต้องมาเป็นพี่เลี้ยงดูแลอีกเนอะ คุณครับคุณชื่ออะไรนะครับ
ก็ต้องดูแลกันไป
ครับผม
ชื่อว่า ดำดงค่ะ
ชื่อดำดงเหรอครับ
ใช่แล้ว
นี่มึงไปเล่นลิเกก่อนนู่น อีเวน
หาขนาดเช็ดมือ
นู่นไปรับรางวัลก่อน
เป็นเนื้อคู่ของเธอ
เฮ้ยไอ้หนู เอ้ยโอ้โห เอา
นางเอกกี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของนางสาวดำดงพยายามวิ่งหนี
อีดงอย่าทำอะไรอีเวน
มาแล้วก็เอ้ย เอาเฮ้ยตกใจกันเองแล้วก็เอ้ย
มึงมา อะไร
กลัวกลัว
หายหน้ามึงอะหน้ากูหัวแป๊ะยิ้มอีก มึงเป็นใครเนี่ย
สอนรามไง
ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมรูปร่างอาภัพขนาดนี้ล่ะ
สอนรามโดนฝน
โดนฝนแล้วเป็นอย่างนี้เลย
เปียกเจ้าเอ๋ย นี่เจ้าหนีกระไรมาเรือ ช่วยแจ้งให้ข้าพเจ้าได้ทราบทีเถิดเปียกเจ้าเอ๋ย
กูว่ามึงเริ่มป่วยแล้วนะ มึงรู้ไหมเนี่ย กูก็อุตส่าห์มัดถุง อีบะไลไส้ฉีกถุงแดกได้อีก นี่อีดงมึงทำงานก่อนได้ไหมมึงค่อยกิน มันเป็นเวลางาน
ยังไม่ถึงบท
มันก็ไม่ได้มึงเป็นศิลปินมึงจะมานั่งกินอย่างนี้ไม่ได้ มึงเชื่อกูจะทำงานก่อน อะยังไงล่ะมึงอะปกติแดกไก่ดิบไม่ใช่เหรอ ยังไง
ของใครอ่ะ
ของกู กูเพิ่งด่าไอ้นี่แม่นั่งแกะกินอีก
แหมแค่นี้ห่วง <laughs> ใจร้าย
ไปนู่นคุยกับมันก่อนนู่น พูดถึงมองไม่รู้ ไป ของกู คุยกับมัน
วันนี้ไม่มีแม่เอาไก่มาให้เลย นั่งอยู่ข้างหลังอะไม่วาย
ทำไมอะ
เขาเกียบบ้างเขาหลามบ้าง
ของคนไทยอนุรักษ์ของไทย
โอ้โหกินจนขี้เหนียวหมดแล้วเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวกูไปก่อนมันไล่ปั้มกูมามึง
ผู้หญิงคนนี้เหรอ
เออ
คุณเจ้าของงอ ว่างไหมไปซื้อเป๊ปซี่ให้หน่อยเหรอ
ขอเขาจะเดี๋ยวมีคนเอามาให้เป๊ปซี่ เออจัดการนะ
เธอ เขาสวยแล้วร้อนไหมมึงอ่ะ มาคุยกับกูก่อน ขอบคุณครับ ขอรางวัลแป๊บนึงขอบคุณนะครับ
เบลเงี้ยอ้ำหน้าเวทีด้วยนะครับขอเวลานิดนึงครับ
ขอบคุณครับ
ต้องถามคุณว่า
ว่า
หมดไปเท่าไหร่แล้วกับข้าวเกรียบ
เอาแล้วใครทำของกูแตกเนี่ย ไม่เคยได้กินดีสักวันเลยมันเป็นยังไงวะ
ต่อให้มันดีแบบเต็มเต็มแผ่นมือกินแบบเต็มเต็มแผ่นไม่ได้อยู่ดีแล้วเข้าปากไม่ได้
ค่อยๆเล็มไง เธอ ว่างไหม
ว่างอยู่ค่ะ
เอาสับปะรดออกสักทีสิ มัน นี่ไปโอ้ย หายนี่ผู้แล
อันนั้นผู้แล ลูกกระจิตลิศ
อิทุเลศเธอขอเกี้ยวสักหนึ่งเพลงจะได้ไหมนักเกลอเอ่ย
โอ้ยังไม่ทันพูดทันจาเลยจะเกี่ยวกันละ
ขอคุยด้วยอะรักอะชอบอะอยากร้องจีบอะ
อยากจะจีบฉันเหรอ
ครับผม
เชิญ ตามอัธยาศัย และจิตศรัทธาของเธอ
เนี่ยไหว้เจ้าภาพยังไหว้
ไหว้แล้ว
เนี่ยจำได้ไหมที่
ใครคนไทยก็นั่งกระบะเหมือนกันเนี่ย
นี่มา
ไม่จำเป็นต้องพม่าพแม่หรอก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ พี่เต๋าพี่เต๋าด้วยพี่เต๋าเอ้ย
หวานจริงด้วย
อยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร เจ้า เป็นอะไรตาย
หิวไก่
โอ้ย หายยังมีอารมณ์มาห่วงไก่อีกเธอมาหันหน้ามาคุย
อะไร พี่ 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 พี่ทำอะไรเนี่ย รักน้องพี่รักหนูเหรอ พี่มีเมียด้วยใช่ปะ
มี
ทำไมพี่เข้ากับเมียได้แต่ว่าทำไมพี่ไม่มีฝีมือทำให้หนูมีอารมณ์ได้เลย
มันตายด้านขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวทำตังกูขาดอีก
เฮ้ย เป็นภาระจริงๆไอ้ โอ้ย
พี่เขาซื้อมาร้านไหนเนี่ยหลอดดูดไม่ขึ้นเนี่ย
นี่มาเอาหลอดกูไหมล่ะ ผายบี้ไปแล้วเนี่ย โอ้ยใครก็ได้ช่วยมาซื้อต่อกูทีเถอะลูกเนี่ย น้องอุ้ยทำไมมันขับ
พี่เป็นไรอ่ะ
ทำไมมันคันจัง
ฮะ
มันคันอ่ะ
มันคันเหรอ ครับโหขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณ
ค่ะ
คุณผู้หญิง
เสียงหล่อมากเลยอะค่ะ
คุณผู้หญิงก็ เสียงหวานเสียงเล็กนิดเดียวเลย
จริงนะคะ
นี่มึงอยากมาแอบเสียงอีหมัดหมา
หล่อตายแล้วไอ้รองเท้าผ่อน
แม่งรู้จริง
โอ้โห
รองเท้ากูยังผ่อนเหรอ
คุณผู้หญิงนี่คิ้วดกมากเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เส้นผมขนค่ะ
<laughs> เส้นผม
เส้นขนผม
จะขนก็ขนจะผมก็ผมเอาสักอย่างหนึ่งสิครับคุณ
อันนี้เส้นผมค่ะ
เส้นผม